รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้คือเพิ่งออกจากบ้านผมเพิ่งออกจากบ้านนะแล้วก็วันนี้มีนัดถ่ายรายการตีท้ายครัว เป็นพระเอกซึ่งฮอตมากตอนนี้แล้วก็บ้านมีฐานะมากเพราะว่าบ้านมีแต่ทองแล้วละครกำลัง on air อยู่ตอนนี้ด้วยมีแต่คนอยากจะไปเรียนกับเขามากว่าการเต้นได้พริ้วแบบนั้นเนี่ยมันต้องฝึกยังไงบ้าง <laughs> ผมนี้ผมจะไปเรียนเต้นกับเขาแต่ว่านี่ใกล้ถึงแล้วนะเดี๋ยวขอโทรหาเพื่อนร่วมงานก่อนว่า อยู่ไหนกันบ้างแล้ว อ้าวโทรมาพอดีตายยาก
ฮัลโหลว่าไงโย
ฮัลโหล ถึงไหนแล้วเนี่ย
โอ้ยฉันออกจากบ้านมานานมากแล้วแต่ว่าหลงทางแกวนอยู่ที่เดิม3 รอบแล้วแกใกล้ถึงแล้วเหรอ
อ้าวแน่นอนนี่ทำไมไม่ใช้อะไรที่มันเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยชีวิตจะได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องการหลงทางหมดปัญหาไม่เจออีกเลย แล้วก็ใช้ง่ายก็สะดวกด้วยนะสำหรับคนที่ไม่ค่อยรู้ทางอย่างโอมันจะดีมากจริง
โอ้ยมาซ้ำเติมกันได้ไหมช่วยฉันก่อน
โอเคเดี๋ยวแชร์ location ไปให้
โอเคโอเค เดี๋ยวรีบ
เร็วๆเนอะ
โอเคโอเคฝากแกรับหน้าแขกรับเชิญสองหนุ่มหล่อของเราก่อนโอเค
โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวรีบแชร์โลไปให้จ้าเจอกันจ้า โอ้โห
เฮ้ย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 
เดี๋ยวใจเย็น โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อาร์ต
กิกสวัสดีครับเกรท
พี่ออกเสียงผมได้ถูกต้องมากครับ
วรินทร์สวัสดีครับ
เกรท สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้แขกรับเชิญของเราแน่นอน เกรทกับกิกดนัยเห็นใจพี่ด้วยพี่แบบว้าเหวแล้วก็
ว้าว เหงา
หนาวหนาวเหลือเกินวันนี้
มาคนเดียวพี่
มาหลายคนแต่ว่าคนอื่นยังไม่เสร็จ
ดีแล้วอย่าเพิ่งให้คนอื่นมาเดี๋ยวผมจะเลี้ยงข้าวพี่คนเดียวก่อนถ้างั้น
เฮ้ยดีมาก
นะ
เดี๋ยวเรามาที่นี่เนี่ยวันนี้เนี่ยคือเรามาเป็นร้านอาหารของเราสองคนใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
ช่วงลัดเลาะรอบบ้าน
ก่อนเข้าไปที่ร้าน
ครับผม
เราสวัสดีคุณผู้ชมซะหน่อย
ได้เลย
นะครับสวัสดีคร
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคันสวัสดีครับ
บ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตีท้ายครัวครับรายการที่ไม่เข้าตามตรอกไม่ออกตามประตูครับวันนี้ไม่ต้องสงสัยยังเป็นตีท้ายครัวอยู่ยังมีพิธีกรคนอื่นยังมีชีวิตอยู่แต่ว่า
แค่ยังไม่มา
เขายังไม่มาแค่นั้นเอง
เนี่ยเป็นรายการแบบนี้ ชิวๆเป็นรายการที่ไม่เหมือนรายการ
เป็นแบบว่าสบายๆเดี๋ยวก่อนไปขอถามก่อนเรื่องมอเตอร์ไซค์อันนี้คือสองคนนี่คือไปไหนมาไหนด้วยมอเตอร์ไซค์ตลอดเลยเหรอ
ครับผม ได้เลยครับ ช่วงที่อากาศยังไม่โหดร้ายขนาดนี้
ไปขี่บ่อย
เราจะขี่กันบ่อยหน่อยแต่ว่าร้อนเหลือ
แต่ตอนนี้ร้อนเหลือเกิน
ขี่ไปไหนกันเวลาไปไหน
เกิน
เชียงใหม่
เนี่ยเขา
น่านอะไรเงี้ยครับก็ไป
ไปถึงเชียงใหม่มาแล้ว
อ๋
หมด
อะไรเงี้ยเขาไปไกลมากแต่ของผมเนี่ยก็เคยออกทริปด้วยกัน
อ
อ่า
กับเพื่อนๆอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ผมบางทีผมก็ขี่ไปซื้อข้าวแถวบ้าน
ขี่ไปดูสาว่
เทๆ
ขี่ไปอะไรนะ
ขี่ไปนั่งดูสาว
ขี่ไปฟิตเนสขี่ไปเตะฟุตบอลอะไรอย่างงี้
สองคนที่สนิทกันมานานยัง
โอ้โหตั้งแต่เข้าวงการนะ
ตั้งแต่เข้าวงการ
น่าจะ13 ปีแล้วครับ
ใช่
13 ปีจนถึงทุกวันนี้สนิทกันมาเป็น10 กว่าปีแล้วมีร้านอาหารด้วยกัน
ใช่ ใช่ครับ
เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นด้วย
ใช่ครับ
ใช่
ไปดูเลยดีกว่า
ได้เลยครับ
ไปเลย
เลี้ยงพี่คนเดียวเลยนะวันนี้นะพลังธรรมเท่านั้นที่กินฟรี
ใช่ ไปเลี้ยงพี่อาร์ต
ไปลุยเชิญครับ
ไป
พี่เดินแมนๆหล่อ
นี่ เปิดก่อน ไม่แต่ว่าอย่างกลุ่มเนี้ยกลุ่มเราอ่ะมันมีอยู่หลายคนไม่ใช่เหรอ
ๆครับ มีหลายคน
ประมาณ
คือ
จริงๆแล้วมีประมาณ25 คนครับ
ใช่
เป็นทีมฟุตบอล
ใช่
แต่จากเป็นการเป็นทีมฟุตบอลแล้วก็กลายมาเป็นกลุ่มเพื่อนที่คุยกันทุกวันครับ
25 คนทำไมคุณสองคนถึงเลือกมาทำธุรกิจด้วยกัน
อ๋อ
คืออันนี้ต้องบอกก่อนพี่กิจเขาเป็นคนเริ่มทำธุรกิจก่อนคือเราไปเที่ยวด้วยกัน เราเหมือนรู้ใจกันอะแล้วเราชอบทานอาหารญี่ปุ่นเหมือนกัน
ใช่ครับ
อันนี้แต่ว่าพี่กิจเขาเปิดทำสาขาแรกก่อน
อ๋อทำของเขาก่อน
พี่กิจทำก่อน
ใช่ครับ
แล้วพอเขาจะทำสาขาสองเขาก็เลยชวน
ก็เลยชวนผม
ก็เลยชวน
คุณมาหุ้นด้วย
ใช่ครับผม
ใช่
อ๋อ
คือหนึ่งคือด้วยนิสัยใจคอของเกรทด้วยครับแล้วก็
เขาดีเขาเป็นคนดีอะครับ
เขาเป็นคนดีครับผม
คุณ
กับเพื่อนเขาดีมากเลยครับกับเพื่อนเขาเป็นคนแบบ
กับเพื่อน
แล้วกับใครที่เขาไม่ดี
สปอร์ตแฟร์ อันนั้นน่าจะเป็นที่
พี่ก็ไม่ต้องชมขนาดนั้น
พี่อยากรู้
คนอื่นนะครับ
เอาแต่กับเพื่อนนี่คือสบายใจได้นิสัยดี
นิสัยดีครับเขาเป็นคนนิสัยดีแล้วก็เป็นคนที่จริงใจ
แล้วร้านนี้นานยังเนี่ยที่ทำด้วยกันมา
6 เดือนแล้ว
6 เดือนอ๋อ
6 เดือนครับ
แถวนี้มันแถวบ้านคุณป่ะ
ใช่ครับคือร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ย สองร้านเลยจะอยู่ ร้านแรกจะอยู่ราชพฤกษ์ร้านที่สองจะอยู่ กาญจนาครับจะอยู่นอกเมืองหน่อย
ตอนนี้เรามาถึง
อ่ะ
หน้าร้านชื่อว่าร้าน
ชินไคครับ
ชินไคซูชิครับ
ชินไคซูชิเป็นอาหารญี่ปุ่นแปลว่าอะไรชินไค
ครับผม
ชินไคแปลว่าทะเลลึกครับ
อืม
หมายความว่าของที่เป็นวัตถุดิบในร้าน
ใช่ มันก็จะสอดคล้องกับว่าคำว่าชินไคแปลว่าทะเลลึกวัตถุดิบที่เรามาใช้เนี่ยมันเป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพต้องมาจากทะเลลึก
มาจากทะเลลึก
ทะเลน้ำเย็น นะฮะ
โลโก้ร้านใครเป็นคนออกแบบ
ก็เป็นผมนี่นะครับ
ตอนหลังๆก็จะเป็นกิจ
ใช่แล้วผมกับเพื่อนช่วยกันคิดก็คือพอชินไคเนี่ยมันแปลว่าทะเลลึกเนี่ย
นี่ไง
โลโก้มันจะเป็นเกลียวคลื่น
โลโก้
อ๋อ นี่อ๋อเข้าใจ
อยู่ใต้ทะเลครับผมประมาณนี้
เข้าใจ ถือว่าเป็นคนใส่ใจรายละเอียดมากก็อย่าลืมนะครับ
ครับ
ใส่ใจรายละเอียดสุขภาพด้วย
เอาอันนี้ดีมากต้อง
สุขภาพในช่องปากก็สำคัญวันนี้รายการเราก็มีของเล็กๆน้อยๆมามอบให้นะครับเป็น
ครับ
gift set พรีเมียมจากยาสีฟันเดนทิสเต้ครับผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพช่องปากระดับพรีเมียมลดการสะสมของแบคทีเรียบอกเลยว่าใช้แล้วลมหายใจหอมกลิ่นปากก็ไม่มีมอบให้คุณกิตครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอเข้าไปดูข้างใน
ได้เลยครับพี่
ครับผม
พี่ได้กินเลยไหม
ได้กินเลย
ได้กินเลย
ไป
อยากกินอะไรสั่งได้เลยป่ะ
ครับผม
หิว
ไป
ไปลุยครับผม
ไป
เฮ้ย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 
โอ้โห
ยังไงล่ะคุณ
คุณ
รออาหารอยู่
ผมพาแฟนมาทานอาหารนะครับแต่ว่าเนี่ยแบบอาหารร้านเนี้ยสั่งไว้แบบนานมากเลยยังไม่ได้ทานเลย
ว่าพี่สวัสดี
ไอ้นี่มันคู่แข่งครับคู่แข่งครับ
นี่ผมนานผมจะเลียโต๊ะแล้วครับเนี่ยโอ้โห
อาหารญี่ปุ่นเหมือนกันนี่
คือผมทำอาหารแต่ว่าเราไม่ได้เป็นคู่แข่ง
ใช่เป็นพันธมิตรกันครับผม
อ๋อ
ใช่ฮะ
โอ้สุดยอดเลยครับคุณ
สวัสดีครับ
คุณมากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณบอย ปกรณ์น้องสายไหมวันนี้ใจเย็นกับพี่หน่อยนะ
ครับผม
ดูพี่หน่อยวันนี้
ก็นี่ไง
อยู่คนเดียว
ผมเข้าใจว่าวันนี้พี่โดดเดี่ยว
เออ
นะฮะ
หนาวเหลือเกินหนาวเหลือเกินบอย หนาวเหลือเกินแล้วไงคุณเพิ่งมา
ผมมานานแล้วนี่ผมมานั่งรอกับแฟนผมแบบสั่งอาหาร
เดี๋ยวเอาใหม่
เนี่ยคุณรู้เปล่าวันนี้ผมขี่มอเตอร์ไซค์มา
เขาขี่มอเตอร์ไซค์มานะสองคนเนี้ย
จริงมาก
แล้วผมขี่มารอคุณผมต้องขี่ช้าๆขี่ช้าๆลมก็ตีหน้าตาผมก็โต้ลมตาผมก็ล้าได้เหมือนกัน มาคุณบอย ปกรณ์มาหรือยัง
เข้าเรื่องละครดีกว่า
ครับ
เพราะเห็นหน้าพวกคุณรวมกันเนี่ยตอนนี้ต้องพูดถึงเรื่องนี้
ฮะ
My Hero
ถูกต้องครับ
ถูกป่ะ
ของชลลัมพีโปรดักชั่น
ผมดูคุณอยู่
ครับผม
คุณเบน
มาตุภูมิแห่งหัวใจ
มาตุภูมิแห่งหัวใจ นางเอกของคุณคือ
นางเอกผมคือชิปปี้ครับ
ชิปปี้
ใช่วันนี้เขาแบบเนี่ยไม่รักเพื่อนไม่รักพี่ไม่ยอมมา
ก็ชิปปี้ไม่อยากตื่นเช้าอ่ะพี่บอย
อ๋อที่เสียงชิปปี้
ชิปปี้เป็นอย่างนี้
ชิปกำลังย้ายบ้านอ่ะไม่ว่าง
หลายสิ่งคุณจะหื่นๆนะเรื่องเนี้ย
ใช่ฉากหน้าเป็นอย่างนั้นทืนๆตลกๆแต่ว่าเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์กับกามหน่อย
แล้วฉากหลังเป็นไงด้วยความเป็นจริง
ตัวจริงผมก็เป็นคนซีเรียสตั้งใจทำงาน
อันนี้คือตัวตน จริงๆมันต้องให้คนอื่นพูดนะ
อันนี้ไม่ได้ต้องให้คนอื่น
แล้วคุณเกรทกับ
ของผมมนตราลายหงส์ครับนี่1 2 3
สามคนนี้มนตราลายหงส์เป็นครูเป็นนักเต้น
ครับเป็นคุณครูสอนเต้น
เป็นคุณครูสอนเต้น
ใช่ใช่
แล้วเป็นฮีโร่ยังไงจากการเป็นคุณครู
คือก็พูดถึงอาชีพคุณครูอย่างเงี้ยเหมือนในเรื่องอะผมก็เป็นตัวแทนของอาชีพนี้ คุณครูก็เหมือนเป็นคนที่เสียสละตัวเอง เพื่อสอนลูกศิษย์ให้ทุกคนได้ดีอันนี้เป็นโจทย์ที่หินมากสำหรับผม
แต่พัฒนาการการเต้นของพี่เกดแบบพัฒนาขึ้นรวดเร็วมากอะ สูงมาก
นี่จะเป็นตีท้ายครัวเทปที่ดูมีสาระและเป็นระเบียบที่สุด
ดูเอาไว้เลย
เป็นเทปต้นแบบ
เทปต้นแบบแล้วก็เดี๋ยวปี
แล้วพี่ก็โคตรจะโคตรเหนื่อยอยู่คนเดียว
จะได้รางวัล ต่อเรื่องละครอยากจะเห็นเกรซเต้นซะเหลือเกิน
พี่เกรทอยากให้เสียชื่อนะ
สัก18 2
ถูกต้องทีนี้ถ้ามาตีท้ายครัวเนี่ยจะให้เต้นบนพื้นธรรมดามันก็ยังไงอยู่ต้องเต้นบนโต๊ะ
ฉากนี้ไงฉากที่พี่เกรทเต้นเดี่ยวว่าที่พี่เกรทนอน
อะไรก็ได้เนี่ยเราจะนั่งดูแบบว่าเป็น ringside อย่างนี้
ท่านอนท่านอนใช่
ใช่จะดูท่าอะไร ท่าหนอน
ท่าไหนอยากได้ท่าไหนอยากโชว์ท่าไหน
เดี๋ยวดิ โอ้ย
สวยพร้อมถ่าย
สวัสดีครับน้องสันดี
ทำไมอ่ะคิดถึงทำไมคะน่ะ อ๋อโดนลุมเหรอ
โดนลุม
อ๋อ
ดีใจอ่ะดีใจพี่โอมา
เขากำลังจะเต้น
ไม่
ใช่
ทำไมคุณไม่เต้นล่ะ
เขาจะเต้นเลยบอกให้ถ้าเกิดว่าคุณเต้นวันนี้คุณจะได้ดูโอ๋ ภัคจีรา
อีกแล้ว
ในตำนาน คุณแม่น้องแสนดี
เต้นสิ
เอาเนี่ยคุณอันนี้ซูชิไว้นี่ก่อนคุณหนอนตรงนี้ก่อนหนอนก่อนหนอน
เต้นหนอน
อ้าวมาตรงนั้นก็ได้
ตรงนั้นก็ได้
ยืนก็ได้ยืนก็ได้
โชว์ท่าลุกขึ้นมาได้เองแล้วกัน
ต้องใช้แบบ skill สูงมากใช่
นายเราก็อยู่นี้ไง
เฮ้ย
ขึ้นมา
เฮ้ย
ขึ้นมา
เจ๋งมากเจ๋ง
พี่โอ
ไป slow เอา
พี่โอชื่นชอบพิเศษเพราะตั้งแต่มีน้องแสนดีนี่พี่โอจะห่างเหินเรื่องหนอนอะไรไปมานาน หมายถึงว่าเราไม่ค่อยเข้าป่า
ไม่รู้อ่ะ เกลียดตรง
ไม่ค่อยเข้าป่าไม่ค่อยเจออะไรอย่างนี้ เรามาถามน้องสายไหมดีกว่าที่ผมเป็นพิธีกรให้นี่ เล่นเรื่องแรกกับพี่เกสเนี่ยโดนพี่เกสขายขนมจีบบ้างหรือเปล่าน้องสายไหม
มีเหรอวะ
นี่ไงนี่ไง
ฉันว่าต้องโดนอ่ะ
พี่เกดไม่ขายขนมจีบพี่ขายซูชิ
เฮ้ยอันนี้พูดตามความจริงเลยไหมพี่มั่นใจมาก
แต่ว่า เกสเขาเรียกว่าหยอกไก่อ่ะเขาเรียกอะไรเป็นหมาหยอกไก่
หยอก
หยอกไหมล่ะ
ไม่ได้หยอกกับน้องไหมไม่ได้หยอกหยอกคนอื่นหยอกคนอื่น
ใครหยอกใครหยอกใคร
ไม่ได้หยอกใครในกองไม่ได้หยอกใคร
อยู่ในกองเนี่ยเขาบอกว่าคุณเกสเนี่ย กลัวอยู่สองอย่างกลัวอะไรน้องไหม
กลัวหิว พี่เกดชอบกลัวหิว
กลัวหิวคืออะไร
จะมีระดับของตัวเองจะแบบเริ่มงอแง
ตรงนี้เรื่องอาหารเขา
ไม่น่า
แน่นอยู่แล้วนะ
แต่ว่าเขาจะ
ไม่เรื่อง
มาแล้ว
โอ้ยสวัสดี
ฉันก็เพิ่งเข้ามา
พี่อาร์ตครับ
เห็นก็บอกร้านนี้
ดีใจด้วยฮะ
พี่นั่งข้าง
คุณนั่ง
นั่ง
มาครับ
มากิน
อ่ะต่อดิอะไรกลัวหิว
หนึ่งกลัวหิวสองกลัว
กลัว
ง่วงกลัวไม่ได้นอน
ใช่คืออย่างนี้พี่คือในกองเนี่ยผมจะบอกเลยว่าอาหารกองเนี้ย
แน่น
โอ้โหแน่นมากมันเกินอิ่มอ่ะแต่ที่กลัวหิวเนี่ย เวลาถ่ายนานๆแล้วบางครั้งมันไม่ได้เบรกไง
ไม่เราด้วยความที่เต้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องแบบ
ใช้พลังนิดนึงแล้วพอมันถึงเวลาแบบพักเที่ยงแล้วอะไรเงี้ย พี่ตากล้องก็จะบอกว่ายกเข้าเที่ยงยกมานี่ยก
อย่างที่เรารู้กันว่าบอยกับเกรซเนี่ยเขาสนิทกันมาก เรื่องความเจ้าชู้ก็พอๆกันนั่นแหละอย่างที่บอกคุณบอยนี่แบบว่าโฉงฉางคุณเกรซนี่ก็คือจะหมาเงียบ
อะไรเงี้ย
หมาเงียบเคยจีบคนคนเดียวกันไหม
อยากรู้ว่า
เคยจีบคนคนเดียวหรือประทับใจผู้หญิงคนเดียวกันไหม
ไอ้ประทับใจผู้หญิงคนเดียวกันเนี่ยบ่อย
ได้ยินกิจพูด
แต่จีบผู้หญิงคนเดียวกันนะ
จีบนี่ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะ
ไม่ถึงขั้นนั้นไม่ถึงขั้นนั้น
ล็อกเป้าเดียวกัน
ล็อกเป้าเดียวกัน
อ๋อ
แต่คือบ่อย
แต่คือผมจะบอกว่าด้วยความเป็นเพื่อนอ่ะคือผมกับบอยอ่ะต่อให้สมมติว่าเรามองว่าคนนี้น่ารักอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรื่องจะจีบแล้วจะต้องมาแบบว่าทับลายกันหรืออะไรเงี้ยเราไม่เป็น
แต่ละคนเนี่ยต้องยอมรับว่ายิ่งอายุเยอะขึ้นอยู่วงการนี้นานขึ้น ยิ่งหล่อขึ้นหล่อขึ้นเรามาดูภาพพัฒนาการกันไหม
อ๋อเหรอ
เดี๋ยว
เรามาดูพัฒนาการกันไหม
ดี
มีภาพบอยปะ
ไม่มี
เริ่มจากคนนี้ก่อนนี่คุณลุง
เฮ้ย ตอนนั้นยังไม่เล่นเวทเหรอ
ยังไม่ได้เล่น
จนมาถึงนี่คุณมดดำ
นี่
แอปใช่ไหมไหนดูดิ
โอ้ย
ดูจมูก
พี่เก๋เหรอ
ใช่
ไอ้แก
เก๋ต่อ
นี่ทรงผมยอดฮิตเลยนะ
ขึ้นมาอีกหน่อยนี่อันนี้
เอาเย้
ตอนนี้
สมัยดูดีอะไรบ้าง
ตอนนี้หล่อหล่อ รูปนี้หล่อ
มารีทัดเยอะ
ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ อันนี้ตอนมหาลัย
อันนี้ฟันไปเจาะอะไรมา
นี่ผมไม่แข่ง
ตอนเด็กๆแม่คือแม่ไม่ทำอะไรจะทำฟันใช่ไหมเนี่ย
ไม่มันมีเหตุการณ์เนี่ยฟันผมเนี่ย คือฟันผมเหยินเห็นไหม
มันเอาไปเปิดขวดอะฟันมันอะ
ฟันผมเหยินใช่ไหมแล้วก็บิ่นขึ้นไปด้วยเพราะว่ามันเกิดมันมีเหตุการณ์ อันนี้คือตอนม.4 แต่ว่าย้อนกลับไปคือตอนประมาณสักป.3 เนี่ย ผมไปทัศนศึกษาที่ฟาร์มจระเข้ สวนสัมพานที่นี้เขามีโชว์ช้าง โชว์ช้างเนี่ยพิธีกรเนี่ยเขาก็บอกว่าอ้าวพวกเรากรีดให้ช้างหน่อยกรีดให้ช้างหน่อยอย่างเงี้ย ผมนี่เป็นพวกเต็มที่ไงผมก็ แล้วคือฟันอ่ะไม่เฉาะกับเก้าอี้ข้างหน้า
จริงเหรอ
อันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย
จริงไม่เฉาะกับ
อันนี้คือ
พนักพิงของเก้าอี้ข้างหน้า ปังแล้วแบบมันก็ปังมันก็ปังขึ้นมาคือฟันผมมาแตกใช่ป่ะนอกจากแตกแล้วอ่ะมันยังเหยินขึ้นมาข้างหน้าด้วย กินให้ช้าง
จริงๆหมด
สองคนนี้เรียกได้ว่าถ้าสมมติจะนับถึงความกระล่อน ต้องให้สองคนนี้หนูกับผู้หญิงต้องบอกว่าคนไหนแสบกว่ากัน
กลัวก็ได้
จริงๆผมว่าพอๆกันนะครับ
จริง
นี่
พี่ช้าง
ชิปปี้เคยเห็นผู้หญิงของเกรซบ้างไหม
เคย
มีบ้าง
มีบ้าง ผู้หญิงในวงการหรือนอกวงการ
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวี ดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวทุกเทปแน่นอน กดไลค์กดไลค์กดไลค์กด